สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆนะครับ มาฟังปู่ตานะครับเนาะเช้านี้นะครับผม ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับครับผมไปฟังกันครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี เอฟ ซี คุณยายวันนี้เพิ่นมาเฮ็ดต้นเงินแล้วก็ เฮ็ดบายศรีถวายปู่เนาะคะมื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ก็น้องอยู่
อืม วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจ้ะ
เออยี่สิบสามจวดจอหม้อไก่แล้วเด้อเนาะแม่เนาะ
เป็นวันโกน อืมเป็นวันโกนต้องให้ดอกไม้มาให้ปู่
ทุกวันโกนแม่ แม่เราสิเฮ็ดอันบายศรีมาถวายปู่เนาะค่ะ
อืม
บายศรี เพิ่นคันบักเบน คันบักเบนนี่ล่ะคุณแม่ผู้โชคดี <laughs> เป็นจังไดก็แม่ <laughs> อันมือนั้นอันอันมือแม่มาปู่วางได้ก็
ปู่ว่า ขอปู่ขอปู่ให้ต้นเงิน
เออ
บอกว่าคันคันบ่มีต้นเงินลูกก็บ่มีดอกเงินจะมาให้ซื้อบายศรี
เออ
ขอปู่ ปู่เพิ่นว่าปู่จังมันเว้ากับไผ ปู่บอกอีนางหลาก็เก้าเจ็ด
อืม
บอกว่าเก้าเจ็ดแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อันเดี๋ยวพ่อสิเว้าดอก
อืม
เดี๋ยวพ่อสิปล่อยดอกว่าซั่นว่านี่
เพราะเราบ่ท่านบอกไผ
บัดนี้พอดีฮอดมื้อแลงมาปู่เพิ่นได้เว้ากับกับพวกอัน เอฟ ซี
อืม
พวกพวก YouTube
อืม
เพิ่นเว้ากับพวก YouTube แล้วกับเขากับเขาเอาอัน ดอกกุหลาบมาให้เก้าสิบเก้าดอกเพิ่นว่าเอาเก้าสิบเจ็ดก็พอ
นั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
เออ
ก็มีเฮ็ดเด้ล่ะเนาะในคลิปเนาะ
อันนี้เท่านั้นล่ะ
เออนี่ล่ะมันก็แล้วแต่โชคไผเนาะแม่ห่าเที่ยผู้ลางคนได้ยินอยู่เพิ่นก็บ่เอา
อืม บัดนี้ พอดีมีแบบ แม่คืออันฮอดเมื่อวันที่สิบสี่แม่มากับอันลูกสาวนั่น
อืม
เพิ่นก็ได้บอกว่า
มันแม่แม่มารอบสองติแม่มารอบสองอยู่แม่นบ่
อันต่ออายุ มารอบสองมามากับลูกสาวเนี่ยมามาวันที่สิบสี่น่ะ
เออแม่นแม่นแม่นอยู่ก็จำบ่ได้
แล้วก็เพิ่นก็ได้บอกว่า เอาอัน อายุไปซะเก้าสิบเจ็ดก็พอ
อืม
เย้าฮอดร้อยเถอะกันฮอดร้อยแล้ววันนั้นเล่นฉี่เล่นเงี้ยว
<laughs> เราว่าติ
เออ มันคันฉี่คันเงี้ยว
เออ บ่ได้แต่เพิ่นบอกเลขนั่นล่ะเพิ่นนั่นเฮาเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นแหล้วเนาะ
อืม อืม
แม่ถือว่าดวงดีเนาะ มาแล้วก็บอกตรงๆเลย มื้อนี้เอาใหม่เนาะแม่เนาะ
อืม
<laughs> มื้อนี้ถามปู่ลองเบิ่งแต่งขันแต่ง
ทำไม
ต้นเงินถวายปู่กัน
อืม คือว่า จะได้เฮ็ดต้นเงินมาให้พอ คันพอบ่ให้บ่ได้ต้นเงิน
อืม อืม
อันนี้เพิ่นก็เลย ก็เลยให้ไปนั่นแหละ
อืม
ว่า ลูกว่าลูกอยากทำบุญเด้อปู่เด้อบ่ต้องร้องใจดอก ลูกมีลูกเฮ็ดโลดลูกต้องการทำบุญ ต้องการสร้างน้ำพอ ก็ได้ว่าจังซี่
เออ
คือว่าเขาก็ต้องการสร้างจริงๆ เขาบ่ได้เฮ็ดเอาหน้าคือเขา
อืม
เรื่องของเรื่องมันเป็นที่ล่ะ
เออมันได้ได้คุณแม่เออ
อืม
ถึงแล้วเนาะถึงคิวถึง วางหาสิได้คือว่าล่ะเพิ่นปู่เพิ่นก็อยากให้หมดทุกคนนั่นล่ะแม่มันหั่นคือ
อืมเพิ่นก็อยากให้ตั้งแต่ว่าคนเฮามันเอาบ่ถูกต้อง
เออมันก็คือว่าล่ะแล้วแต่ บุญไผมันคือปู่ว่านั่นล่ะบางเทื่อบางทีมันก็บ่ทันได้แม่นบ่
นี่เด้ นี่เด้
บุญน่ะเอาโซ่ดูแม่ใส่เบิ่ง
ที่ซื้อ ที่ซื้อมาให้ปู่ด้วยน่ะ นี่
งวดใด
งวดเก้าเจ็ดน่ะ
โอ้งวดว่าคั่นน่ะ
นี่ห้าเก้าเจ็ดนี่เขาเอาโชว์อยู่นี่
อืม
ห้าเก้าเจ็ดตรงๆเลย
มันบ่เป็นเลขมันผันบ่เป็นเลขล่างให้มันบ่แม่
เออ นี่ซื้อมาให้ปู่นี่มันมี
ห้าเก้าเจ็ดว่า
ทั้งหมดนี่คันออกเลขท้ายคันออกเลขล่าท้ายมานี่จะยกให้ปู่หมดไอ้เสีย
โถ อืม
เนี่ย
อืม แม่เคยเว้าได้ยินอยู่ว่า
เนี่ย บ่ในเงี้ยดูสิว่า
คันถือลอตเตอรี่น่ะแม่สิยกให้ปู่หมด
คันถึกลอตเตอรี่ใช้ปู่หมดอืม
เออเฮ็ดแม่สู้อยู่สู้หาเก้าเจ็ดอีกต่างหากติแม่บัดนี้ป๊า
ปู่ได้ว่า เออเพิ่นสู้หาเก้าเจ็ดนี่กับมีมีสองใบแม่ซื้อมานี่
ด อืม
นี่ล่ะคนสิเป็นเศรษฐี เพิ่นว่าเพิ่นว่าคนสิเป็นเศรษฐีเพิ่นว่าจังซี่แม่เพิ่นบ่นึกว่ามันสิเป็นออก
<laughs>
ออกข้างบน
เออ
อืม อันนี้สิให้ปู่สิมาเบิกเงินน้ำปู่ได้นี่
<laughs>
เก้าเจ็ดนี่
สิบ่เบือกเงินเด้นี่ว่าติ
สิมาเบิกเงินใส่ต้นเงินได้นี่
<laughs> งวดละงวดนี้ล่ะสิได้ไหมอยู่ดอกแม่งวดนี้ได้ไหมดอก งานใหญ่ยังรอคอยทางหน้าอยู่
มันซั่นจะบ่ได้เป็นเจ้าภาพน้ำหมู่เด้อว่าซั่น
เออ มีงานใหญ่อยู่
จะมาขัน ขันหานี่
นี่ล่ะแม่คันหา แล้วก็มาเฮ็ดต้นเงินให้คุณแม่อยู่กำลังเสียบต้นเงินถวายปู่ค่ะ
อืมถึง อันนี้เป็นของนางไอ ของนางไพรัตกับนายอำนาจที่ว่าที่มานั่นแหละ
จ้า
เขาเลย อันไปสุกจังไหนให้เพิ่นหาพัน
อืม
นี่เพิ่นก็เลยสาพันบุญมาหาร้อย
ค่ะ สาธุสาธุแม่อืมได้เท่าได้ก็ดีหมดนั่นล่ะ
อืม คือว่าไป มันว่ามันจะบ่ซื้อ
อืมเพิ่นก็เลยได้อะติ
มันจะบ่ซื้อวันนี้เขาก็ได้เอิ้นไปเอา
เนี่ยเนี่ยคนบ่เคยซื้อจักเที่ยติ
ซื้อแต่ว่ามันบ่ถือก็เลยว่าบ่ซื้อ
ติ อืม
ก็เลยบอกว่าอันคนอยู่ในตลาดว่าเอาเก้หนูสิแบ่งให้จักหาโต
อืม
สั่น เรื่องของเรื่อง
อืม ก็เลยได้นั่นเลย
ก็เลยได้หาพันนี่ก็เลยฝากมาทำบุญหาร้อย
ค่ะค่ะ
อันนี้มันของนางกิตตาวดีเวียงพักนี่
ค่ะ
เพิ่นทำบุญมาแล้วแม่ทุกเทื่อนั่น
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาตลอดเนาะ
อืมสองร้อยอันนี้
อืม
จานของเพิ่นให้ปูเบิ่งให้แน่
ค่ะ
เพิ่นระยะนี้เพิ่นบ่อยากซื้อเพิ่น ได้ต้นน้อยบ่ได้ต้นใหญ่ เอ้าฮะ
ขายไม่มอง ไม่มอง มือนี่เป็นวันก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบสามปู่
ยี่สิบสามจ้ะ
วันที่เก้าถาปาโทปาโท
เป็นวันโกน
เอ้า อีร่างรา
ดูหรอก อืม
ร่วมถวายว่าทานว่า
อืม
ทักการะบูชาเจ้าพอเอ้ยเมื่ออื่นกับวันผีวันผักแล้วว่าจ้ะ เออน้ำขันบักบอกบักบึงน้ำบายที่มาถวายของนะลูกนะเออเคยเห็นแต่เรื่องมา
จะซื้อ แล้วก็ต้นเงินน้ำเด้อพอเด้อ
เออได้เงินได้ไหนเอาเอาเอาขายลูกขายเออหาไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อ
นี่ นี่ต้นเงิน ถวายปู่ มันต้นน้อยเด้
สุขภาพแข็งแรง หายเงินไหลน่องหายท้องไหลมากรวยบุญบารมีเก่า
สาธุ
และบารมีใหม่
บัดนี้ให้ลูก
บารนี้คือได้โชคได้ราบได้โชคได้หวานคือเก่าแล้วลูกเด้อ
ให้ลูกได้ต้นใหญ่กว่าเก่าเด้อพอเด้อ
เดี๋ยวพอติดต่ออายุหายอีกคือเก่า
จ้ะ
อายุหมายขวัญยืนแล้วลูกเด้อ
นี่เด้อขัน อันนี้ขันของลูกดิ
หายลูก
เออนี่
เออเอาเอามาหนักแค่ขันเออเอามาหนัก เออ เอาสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
เบิ่งซื้อเบิ่งเสียมึงดูมันสิมันสิเป็นเจ้าภาพใหญ่นะโมบ่
เออ ไปแต่ได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานว่าพอพวกการมาได้ว่าสั่ง เออขอเข็มเรื่องหายว่ามือเท้าหาโถขาหลักคือได้เร็วๆมือหลักคือได้ขางเร็วๆมือหลัก
อันลูกคิดไว้มันแมนบ่ล่ะพอ
อันคิดไว้ไม่ใจนะหลัก
จ้ะ
ก็คือต้องรู้นี่ล่ะแม่อยู่นะแม่อยู่นะ มันเมื่อก่อนพ่อกระต่ออายุหายเก้าทิพย์เก้ปี
อืม
มันจังว่าได้ข้างขี่ข้างเงี้ยว
อืม
ได้เอาหลายหลายพอว่ามันว่า
อืม
งวดนี้ก็นั่งตรงเงินมาถวายอีพอว่าทานแต่ว่าบ่ได้ตรงง่ายป่านไหนว่าทานว่าเต็มที่
บ่เต็มที่แล้ว
เออของงวดนี้เอาเอาจักโตก่อน เอาสามโตก่อน
ได้จะพอสิให้ขอตั้งแต่ สองตัวละสองตัวล่าง
อืมเอาจังจังมาจังง่ายไหมวะ
สองตัวล่าง สามตัวบนมันจะไง
อืมเอาง่ายง่ายเอาตรงตรง
ลูกว่าเอาหลายรางวัลลูกว่ามีปัจจัย
เอาเป๊ะเป๊ะเลยป่ะ
เอาไปเป็นเนาะ
เป๊ะเป๊ะเลยมันจะถือได้ต้นในข้อต้นบักขาม มันจะถือได้ที่ใจทางแดนนรกแดนสวรรค์มามาอืม อันนี้ก็ร่วมถวายทางประตูโค้งประตูโค้งก็นั่งบ่แหวกกำแพงก็นั่งบ่แหวกเอาลูกเนาะ
ก็ลูกอยากสร้างนั่นแล้วลูกจะคอยขอพอนี่ขอพอมาซอย
ถามว่าว่าไปอีร่างราขั้นให้ถามโตคือคือว่าบ่ถือขั้นถามโตเพราะอะไร ถ้าท้องโตได้เลย
คันสองตัว
เอาท้องโตกับพ่อเราลูกได้เอาอะไร
เอาล่างเป็นล่างเอาบนเป็นบนก็พอหรอกพอ
เอาท้องโตตรงไปว่าอื่นนะคะ
จ้ะ
ในเมื่อใดมารวมถวายมาลูกเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ ด้วยใจเป็นกุศลเออผลบุญก็เลยเกิด
สาธุ
ถามว่างวดนี้ พ่อจะให้ทางประตูโค้งมาทางบาท ทางประตูโค้งมันไม่งบจักบาทว่าทางอีร่างรามาว่า เบ้าบ่ปิดบ่บังนะลูกเนาะ
บ่ต้องปิดดอกพ่อ
เออให้มันได้ชั่วไปถ้าว่าทำให้เพิ่นได้นะอืม คือได้รู้ดอกพอว่าเขาว่างขายตามตลาดแต่นี้ว่าค่ะ ได้รู้ดอกท้องโตตรงได้รู้ดอก ในเมื่อได้มาหาพอเอาความหีบสมบัติมาชง อันนี้หีบสมบัติ
เห็นสมบัตินางจันยาน่ะเพิ่นเอาฝากมาให้ปู่
เออมาเออ มาฝากมาให้พอเหลือนั่ง อีนั่งราท้ายบุญพอ
คนที่เฮ็ด
ฝากเขาหีบสมบัตินี่ต้องได้หาคนแก่ไทยรัฐ แล้วเดี๋ยวพอถือว่า
ไอ้คนที่เพิ่นเฮ็ดถุงมาฝากมาใส่ผังกระจายน่ะปู่
เออนางล่ะคือได้โชคน้ำผู้นี้เราบ้าน เดี๋ยวพอถือว่าอันนี้อันไหนลูกหายอันนี้ว่ะ
อันนี้ของเขาพอปู่
มีว่ะลูก เดี๋ยวพอเบิ่งให้
นี่ นี่เด้อปู่นี่
อันนี้ร่างนี่
นางจันยา
เออเดี๋ยวพอเบิ่งร่างหีบสมบัติก่อน หีบสมบัติเนี่ยเห็นบ่